ในประการที่สองเนี่ย เรากำลังก้าวไปสู่ยุคซึ่ง เศรษฐกิจเติบโตต่ำนะครับ สิ่งแรกเลยที่เห็นชัดๆก็คือว่าเครื่องยนต์ที่เรามี ไอ้ engine of growth เนี่ย มันอ่อนลงแล้ว บางตัวมันก็เดินไม่ได้แล้ว เราก็พยายามที่จะสร้าง engine of growth ใหม่ ไอ้ S curve ใหม่ทั้งหลายเนี่ย มันสร้างไม่ทัน มันขาดความต่อเนื่อง ตัวเก่ากำลังหมดแรงตัวใหม่ยังไม่เห็น ฉะนั้นไอ้การที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างโอกาสใหม่ๆเนี่ย มันยาก มันไม่ทัน ระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันกระจุกตัว อยู่ในมือของบริษัทใหญ่ๆไม่กี่บริษัท เราต้องยอมรับความจริง ความผิดพลาดของระบบเศรษฐกิจไทยทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย คือการเป็นเน้นที่ Big Corporation มันทำให้ทรัพยากรก็ดีทุนก็ดีไปอยู่ในมือของทุนไม่กี่บริษัท ที่เหลือเป็น salary man ทั้งนั้นน่ะลูกจ้าง ผมเคยบอกทางNIDAคณะบริหารธุรกิจเราว่าเรามาผิดทางนะ มันหมดยุค สร้างคนสำหรับ Big Corporation เรามีอินเทอร์เน็ตแล้ว มีแพลตฟอร์มใหม่ๆแล้ว มันเป็นยุคที่เราจะต้องสร้างสตาร์ทอัพใหม่ๆที่แข็งแรง เป็นระบบเศรษฐกิจบนฐานของผู้ประกอบการ ฉะนั้นในขณะนั้นก็พยายามที่จะสร้างแรงจูงใจให้เกิดสตาร์ทอัพขึ้นมาให้มาก แต่มันเหมือนกับหลอดไฟ ติดติดดับดับติดติดดับดับ เปลี่ยนการเมืองทีนึงก็ดับไปทีนึง พอเป็นอย่างนี้เนี่ยไอ้เครื่องยนต์ ที่เป็นอุตสาหกรรมก็ดี คนที่จะมารันธุรกิจอุตสาหกรรมก็ดี บอกผมหน่อยซิว่างานไหนงานนั้นเนี่ยคุณเอ่ยชื่อมาไม่เกินสิบบริษัทอะ เอาให้จริงๆเนี่ยไม่เกินห้าบริษัท ในเมืองไทยมีอยู่แค่นี้เองจริงๆที่เหลือก็ต้องสู้กัดฟันกระปรกกระเปรี้ย เราเห็นบริษัทที่เริ่มเกิดขึ้นมาได้ เจอปัญหาดอกเบี้ยที่อาจารย์ธนงพูดมา ก็อ่วมแล้ว แต่ทั้งโลกเลยเนี่ยที่กำไรสูงสุดเลยเนี่ยคือแบงค์ ไม่ใช่แค่เมืองไทย อเมริกาก็เหมือนกัน ทำลายสถิติ อันนี้คืออันนี้คือความเป็นจริง